สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกคนเลยค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในยามเช้าแบบนี้ทุกวันพุธเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ค่ะ กับรายการปศุสัตว์พัฒนาดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติเป็นผู้ดำเนินรายการของกรมปศุสัตว์ค่ะ ช่วงนี้เราห่างหายกันไปจากการคาดการณ์ด้านสภาพอากาศมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้เรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ก็ได้อัปเดตผลการพยากรณ์ช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมจะมีกำลังอ่อนลง ลมเบาลงและอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้น อากาศร้อนตอนกลางวัน แต่ยอดดอยยอดภูเนี่ยยังมีอากาศเย็นให้สัมผัสกันได้นะคะ ส่วนภาคตะวันออก
กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย เมฆเพิ่มขึ้นบ้าง และมีหมอกในหลายพื้นที่นะคะ การเดินทางสัญจรเนี่ยค่ะก็ต้องระวัง เนื่องจากวิสัยทัศน์การมองเห็นต่ำลง ก็ให้ระวังรักษาสุขภาพในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะสำหรับพายุหยินซิ่งค่ะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางเนี่ยก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วค่ะ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแทนนะคะ เมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาคอีสานด้านตะวันออกเนี่ยมีเมฆเพิ่มขึ้น และมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางบริเวณ ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลค่ะ ส่วนเรื่องของลมเพลมพัดก็คือเรื่องของลมนะคะ ก็อาจจะมีทิศทางแปรปรวน ส่วนภาคใต้เนี่ยหลังจากวันนี้ไปค่ะ ก็ภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนลดลง แต่ก็ยังมีฝนในบางพื้นที่นะคะสำหรับช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนเนี่ยก็จะแผ่มาปกคลุมภาคอีสานแล้วก็ทะเลจีนใต้ค่ะ ลมก็จะแรงขึ้นนะคะ อากาศจะเริ่มเย็นลง แล้วก็ภาคเหนือตอนบนก็อาจจะมีคลื่นกระแสลมลมแรงขึ้นนะคะ อากาศก็จะเริ่มเย็นลงค่ะ แล้วก็ภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็อาจจะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนภาคใต้เนี่ยฝนก็จะเริ่มกลับมาตกเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ เมื่อพูดถึงสภาพอากาศในช่วงเวลานี้ของทุกปีค่ะ ดิฉันก็จำได้ว่ามันใกล้จะเข้าสู่ช่วงของการที่มีโรคระบาดสัตว์เกิดขึ้นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในวัวควาย หรือว่าจะเป็นสัตว์ปีกค่ะ งั้นวันนี้เรามาพูดถึงดูแลสัตว์ปีกอย่างใกล้ชิดเมื่อสภาพอากาศแปรปรวนกันดีกว่าค่ะ ในปัจจุบันค่ะ ประเทศไทยเนี่ยมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ทั้งอากาศหนาวอากาศร้อนฝนฟ้าคะนอง จากสภาพอากาศดังกล่าวเนี่ยค่ะ ก็ส่งผลให้สัตว์ปีกเกิดความเครียด ภูมิคุ้มกันลดลงค่ะ แล้วก็ทำให้สัตว์เนี่ยป่วยตายได้ง่ายนะคะ ก็จึงขอแนะนำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกทั่วทุกภาคของประเทศไทยเมื่อถึงช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยให้เกษตรกรเฝ้าระวังดูแลสุขภาพสัตว์ปีกอย่างใกล้ชิดค่ะโดยการจัดเตรียมวิตามินเกลือแร่ให้กับสัตว์ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็จัดเตรียมโรงเรือนเพื่อเป็นที่กำบังแดดกำบังฝนกำบังลมให้กับสัตว์ปีกนะคะจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถทำเป็นที่กำบังให้สัตว์จากสภาพอากาศหนาวหรือว่าฝนได้ค่ะเช่นพวกผ้าใบหรือว่าพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่สัตว์ปีกค่ะนอกจากนี้ก็ขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกนะคะก็ให้สังเกตอาการของสัตว์อย่างใกล้ชิดค่ะหากพบว่าสัตว์ปีกป่วยตายอย่างผิดปกตินะคะก็อย่านำสัตว์ปีกนั้นไปจำหน่ายจ่ายแจกหรือว่านำไปประกอบอาหารโดยเด็ดขาดนะคะแล้วก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภออาสาปศุสัตว์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ทันทีค่ะเพื่อจะได้เร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะหากมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือว่าจะเป็นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดใกล้บ้านก็ได้ค่ะเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์หรือเรียกเป็นชื่อย่อว่าสคบนั่นเองค่ะของกรมปศุสัตว์นะคะหรือจะติดต่อมาที่สายด่วนกรมปศุสัตว์ก็ได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 ค่ะหรือแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน DLD ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างค่ะข่าวนี้ก็ขอเอาใจคนรักน้องหมาน้องแมวกันหน่อยนะคะนั่นก็คือกรมปศุสัตว์เนี่ยค่ะก็จะมีการจัดกิจกรรมพิธีเปิดโครงการเร่งรัดกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะโดยกรมปศุสัตว์ค่ะก็จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะในพื้นที่เทศบาลตำบลพนมสารคามอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะกิจกรรมนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะเพราะว่าจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้แล้วนะคะเอาเป็นว่าทั้งคนเลี้ยงหรือว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงรวมถึงสัตว์เลี้ยงเองเนี่ยก็ต้องเริ่มเตรียมตัวเริ่มเตรียมสุขภาพของทั้งสัตว์แล้วก็ทั้งคนนะคะเอาไว้ให้ดีก่อนค่ะเพราะว่าจะได้พร้อมที่จะพาน้องหมาน้องแมวเนี่ยไปทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันนั่นเองค่ะส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยค่ะเพราะว่าแค่ฟังจากชื่องานเนี่ยก็รู้ทันทีว่าใหญ่จริงๆค่ะงานที่ว่านี้ก็คือ งานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ที่จัดขึ้นทุกปีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ช่วยและร่วมอนุรักษ์วิถีชีวิตคนกับช้างในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ให้คงอยู่สืบไปค่ะโดยปีนี้นะคะก็จะมีการจัดงานขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนที่สนามกีฬาศรีนรงค์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งภายในงานเนี่ยค่ะก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานช้างแฟร์ การจำหน่ายสินค้า คอนเสิร์ต งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างนะคะ งานแสดงช้าง และงานแสดงแสงสีเสียงค่ะ ซึ่งในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์เนี่ยค่ะ จัดขึ้นทุกปีเลยนะคะ โดยกรมปศุสัตว์ของเราค่ะ ก็จะเข้าร่วมกับสถาบันวิจัย บริการสุขภาพช้างแห่งชาตินะคะ เพื่อปฏิบัติงานเฝ้าระวังช้างกรณีที่เกิดปัญหาช้างหลุดจากการควบคุมในระหว่างการจัดงานค่ะ แล้วก็จะดูแลเรื่องของสุขภาพช้าง กรณีที่ช้างมีอาการเจ็บป่วย โดยเจ้าของหรือว่าควานช้างเนี่ยค่ะ ก็ สามารถแจ้งเหตุได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ค่ะ งานนี้นะคะก็จะเริ่มในวันศุกร์นี้แล้วนะคะ ซึ่งก็ตรงกับวันลอยกระทงพอดีเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่อินกับวันลอยกระทงนะคะ หรือว่าไม่มีคู่ หรือว่าไม่อยากไปลอยกระทงนะคะ ก็ขอแนะนำว่าให้ไปเที่ยวงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์แทนก็ได้ค่ะ ส่วนตอนนี้ก็ได้เวลาพักครึ่งของรายการแล้วนะคะ เราไปพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สองค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สองของรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ ในช่วงนี้เรามาพูดถึงประเด็นฮิตประเด็นดังที่เป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากกรมปศุสัตว์จัดแถลงข่าวกรณีวางยาสลบแมวที่เป็นประเด็นในซีรีส์ดังนั่นเองค่ะ จากกรณีดังกล่าวนะคะ กรมปศุสัตว์ก็ได้เรียกเจ้าของสัตว์ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะมาให้ถ้อยคำหรือส่งเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจง กรณีที่มีการร้องเรียนว่ามีซีรีส์ดังเรื่องนึงนะคะ ได้ออกอากาศโดยมีฉากที่แมวเนี่ยถูกวางยา ซึ่งในฉากค่ะก็จะเป็นแมวดำ มีอาการตัวกระตุกตัวเกร็ง พร้อมทั้งมีการขย้อนอาหารออกมาด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องอาตรวจสอบดูนะคะ โดยกรมปศุสัตว์เนี่ยค่ะ พร้อมที่จะบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างตรงไปตรงมา และแจ้งผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อสาธารณชนค่ะ ด้านนายสัตวแพทย์บุญยกิจปิ่นประสงค์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์แถลงข่าวกรณีซีรีส์ดังเรื่องหนึ่งได้ออกอากาศโดยมีฉากแมวถูกวางยา ซึ่งในฉากเนี่ยค่ะเป็นแมวดำมีอาการตัวกระตุกตัวเกร็ง พร้อมทั้งมีการขย้อนอาหารออกมาว่าอาจจะเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์หรือไม่นะคะ ซึ่งขณะนี้กรมปศุสัตว์เนี่ยก็ได้มอบหมายให้กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการส่งหนังสือถึงสถานีโทรทัศน์เพื่อให้ถ้อยคำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริงในกรณีการวางยาสลบแมว เพื่อการแสดงว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบป้องกันทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือไม่นะคะ ส่วนการกระทำความผิดตามกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ เช่น พรบวิชาชีพการสัตวแพทย์พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า หรือจะเป็นพรบยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะสำหรับพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็มีบทบัญญัติตามมาตรา ยี่สิบสี่ กำหนดให้เจ้าของสัตว์หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต้องจัดสวัสดิภาพสัตว์ให้เหมาะสมกับการนำสัตว์ไปใช้งานหรือว่าใช้แสดงค่ะ ทั้งนี้ยังไม่มีการกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติในการนำสัตว์มาใช้ในการแสดงเป็นการเฉพาะนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ เจ้าของสัตว์หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ ก็ต้องปฏิบัติโดยมีหลักการจัดสวัสดิภาพสัตว์ ก็คือการใช้งานสัตว์เนี่ยจะต้องมีการจัดสวัสดิภาพสัตว์ที่เหมาะสม ทั้งเรื่องของอาหารน้ำที่อยู่อาศัย การแสดงออก ซึ่งพฤติกรรมธรรมชาติ ได้รับการดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสม ไม่ทำให้สัตว์เกิดความหวาดกลัวหรือว่าระแวง ไม่ควรนำสัตว์ไปทำงานที่ไม่เหมาะสมนะคะ ที่อาจจะทำให้สัตว์นั้นเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตได้นะคะ อ่า เราไม่ได้ดูแลในส่วนนี้ค่ะ ก็อาจจะเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์ ส่วนการกระทำอื่นๆต่อร่างกายสัตว์ที่เข้าลักษณะการประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์ ก็ต้องกระทำโดยผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพสัตวแพทย์ค่ะ กรมปศุสัตว์โดยกองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ ในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ในความรับผิดชอบตามกฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็จะดำเนินการใช้อำนาจตามมาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บหนึ่งค่ะ มีหนังสือไปเรียกเจ้าของสัตว์ ผู้แทนองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์ ผู้ดูแลสถานสงเคราะห์สัตว์ หรือว่าผู้ซึ่งเกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ถ้อยคำ หรือให้ส่งเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาประกอบการพิจารณาดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ค่ะ เพื่อให้ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงได้นะคะ โดยหากพบว่ามีการกระทำความผิดตามมาตรา ยี่สิบ เนี่ยค่ะ ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากเจ้าของสัตว์เนี่ยค่ะ ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด ตามมาตรา ยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ซึ่งก็หากพบว่ามีการกระทำความผิดจริงนะคะ ทางกรมปศุสัตว์ก็จะดำเนินการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนต่อไปค่ะ และนี่ก็คือสาระดีๆ ข่าวสารมากมายที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ส่วนตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาของช่วงเลาะรั้วปศุสัตว์กันแล้วค่ะ ของเลาะรั้วปศุสัตว์วันนี้นะคะ พิกัดแรกค่ะอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ โดยปศุสัตว์จังหวัดระยองค่ะ ก็ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านระบบ DLD สี่จุดศูนย์ นะคะ โดยขอความช่วยเหลือให้มาจับสุนัขจรจัด อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอบ้านค่ายลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลการร้องเรียนผ่านระบบ DLD สี่จุดศูนย์ กรณีร้องเรียนแจ้งว่ามีน้องหมาหนึ่งตัวนะคะ ไล่กัดคน แล้วก็ไป หาขี้หน้าบ้านคนอื่นเขาอะนะคะ นอกจากนี้ค่ะสัตว์ตัวนี้นะคะ น้องหมาตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เคยฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเลยค่ะ แล้วต่างคนต่างก็เดือดร้อนนะคะ แถวนั้นเนี่ยต่างก็เดือดร้อนค่ะ แล้วคนที่โดนกัดเนี่ยก็เดือดร้อนเพราะว่าจะต้องไปฉีดวัคซีนเพื่อที่จะป้องกันนะคะ แล้วก็ไปหาหมอรักษาแผลเนี่ยค่ะ หมดไปประมาณ สี่พัน บาทเลยนะคะ คนให้อาหารเนี่ยก็ปัดความรับผิดชอบค่ะว่าเป็นสุนัขเป็นน้องหมาที่หลงมาไม่ได้เป็นเจ้าของสัตว์นะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ ก็พบว่า น้องหมาตัวนี้นะคะ เป็นสีดำค่ะ เป็นเพศผู้ ก็เลยได้ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่น้องหมานะคะ แล้วก็รวมถึงน้องแมวที่อยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอบ้านค่ายเนี่ยค่ะ ก็ยังได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงและการดูแลสัตว์ที่ถูกต้องให้กับประชาชนในพื้นที่แถวนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้ดำเนินการประสานผู้ร้องเรียน แล้วก็ประชาชนบริเวณใกล้เคียงค่ะ เพื่อให้ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆนะคะ รวมถึงประสานกับบุคคลที่เป็นผู้นำชุมชนค่ะ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงการดูแลสัตว์ที่ถูกต้อง แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการป้องกันโรคระบาดสัตว์ และพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปค่ะ มาดูอีกหนึ่งพิกัดค่ะ พิกัดนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ โดยพิกัดนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องร้องเรียนผ่านระบบแอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ เช่นกันค่ะ โดยลูกบ้านเนี่ยค่ะ เขาก็ได้ร้องเรียนว่า มีคนนำสุนัขมาเลี้ยงจำนวนหลายตัวเลยค่ะ แต่ว่าปล่อยปละละเลย ทำให้สุนัขเนี่ยมารบกวน แล้วก็รื้อหาของกินที่หอพักที่เช่านะคะ รวมถึงบ้านเจ้าของหอพักด้วยค่ะ น้องหมาตัวนี้ค่ะ เป็นของลูกจ้างนะคะมา ซึ่งเนี่ยเขาได้มารื้ออาหารมาหาของกินเนี่ยเป็นประจำเลยค่ะ จนทำให้คนเนี่ยไม่ได้อยากอยู่ในหอพักนี้แล้วค่ะ เพราะว่าอ่ารื้อขยะมาก็เกิดความสกปรกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาซื้ออาหารมาเนี่ยคือตั้งหรือแขวนไว้ไม่ได้เลย น้องหมาเนี่ยก็จะไปรื้อไปคาบมากินอยู่เรื่อยเลยนะคะ ทีนี้ค่ะหลังจากที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครปฐมนะคะทราบนะคะ ก็ได้มอบหมายให้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอบางเลนค่ะ ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบางเลนก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่หูช้าง หมู่สอง ตำบลไผ่หูช้าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็พบว่าเจ้าของสุนัขเนี่ยค่ะ เป็นแรงงานต่างชาติที่ทำงานอยู่ในละแวกแถวนั้นนะคะ โดยได้เลี้ยงลูกหมาเนี่ย โดยได้เลี้ยงน้องหมาเนี่ยจำนวนแปดตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็ได้ดำเนินการแจ้งเจ้าของน้องหมา แล้วก็นายจ้างให้ทราบว่าน้องหมาของตนเนี่ยค่ะ สร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็กำชับให้ดำเนินการควบคุมสัตว์เลี้ยงให้เป็นระเบียบค่ะ โดยให้อยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลไผ่หูช้างนั่นเองค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องจากกันแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาลงแล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนี่ยที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังค่ะ ก็สามารถเข้าไปรับฟังรายการได้ทาง YouTube ค่ะ โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนา และเมื่อรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากรับฟังเรื่องราวใดนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ผ่านช่องทาง YouTube Relation DLD ได้เลยนะคะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากรับฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ด้านใดค่ะ ก็สามารถเข้ามาบอกกล่าวมาแนะนำได้เลยนะคะ ทาง YouTube Relation DLD ค่ะ ที่รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วนั้นนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ต่อ สาม สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนาออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก สำหรับวันนี้ดิฉันจูนสรินทร์ รัชชูโชติต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ